เอาละสวัสดีทุกคนด้วยครับนี่กับ Anime Switch เพิ่งเปิดวันนี้เลยตอนเช้า โอ้ยเพลงดังไป เฮ้ย นี่มันแนวแบบ Bird Eye มุมมองบนเนอ อุ้ย มุมมองบน เดี๋ยวนะ เพลงคุ้นๆนะเนี่ย แหม ในความรู้สึกเหมือนเกมที่เรารัก แต่เกมนั้นไม่รักเรา นี่แหละไม่มี summon ด้วย ตู้เรเลตอันนี้เป็นอะไรฮิโซกะ ชินเบ โอ้ ทีไปเลย โอ้ยสามตาเว้ย เบร เบร เฮ้ย มิติกฮะไม่ออกฮะ ไหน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 ขอลองเล่นหน่อยมีอะไรมั่ง นี่อะไรอ่ะ Evolution เนอะ Evolution เนอะ โอ้ นี่ Material เรื่องใช้ Evolution ต้องใช้มารีนทั้ง30ตัว อิจิโกะอีโกะใช้มารีน PTS อะไรอะ นามิ เอา กลายเป็นวิญญาณ อู้ เห็นวิญญาณนะ อันนี้ AFK World เกม AFK มี AFK World ด้วย อันนี้คือ โอ้โห ระบบสุ่ม perk มี quest ด้วย quest รายวัน อันนี้ General Infinity อันนี้ Event Event ยังไม่มีฮะ กดเมนูไม่มีอะไรไหมมี store Inventory เอ้ย มีแคปซูล คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอะแคปซูลอะ ไม่เพน มี category เอาหรือสมุดสะสมตัว นั่นนะ Complete ไป 4% หนึ่ง อันนี้โค้ดนี่ setting มี music ไหม music ปิดเลย มี แดด
Nice.
แดดสวิต quest เสร็จหนึ่ง quest ฮะสุ่มได้อีกสองครั้ง ไอ้นามิมา โอ้ย นามิคู่ ไหนลองมา test ระบบ ไหนสวิตช์ อ๋อ นี่คือใส่ได้อะโกคูออกเลย เอาโกคูออกก่อน เอาอะไรใส่ เอา เอ้ย นี่ไง มีนี่ด้วย มี perk ติดมาด้วย สุ่มแล้วมี perk ติดด้วยทุกคน อันนี้เป็นสวิตช์2เหรอ สวิตช์2อันนี้สวิตช์1สวิตช์2สวิตช์2ใส่ไป เดี๋ยวอัปเกรดตัวประกอบกัน ตัวประกอบหัวส้ม ว้าวอัปเกรดต้องใช้อะไรด้วยเนี่ย อัปเกรดต้องใช้ของนี้เด้อ โอ้พระเจ้า นี่อะไรอ่ะ อ๋อ กินให้หมดเลย หอมหอม ขึ้นมา4เวลอ่ะ อ๋อ พอย่อยของแล้วก็จะได้ point มา เน้นกล้ามไว้ก่อน ไป นั่นน่ะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อไม่รู้กดเคลียร์ Chapter 1 normal เดี๋ยว start เลย นั่นนะมุมมองแบบเดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่ bird eye ละนี่อะไรอ่ะ โอ้ยตีของประกอบไม่ได้เออ อู้จบแล้วนึกว่าเก็บของนั้นจะมีทอง กด1 skill ไหนดูสิ บูเดมอน โอ้ยนี่ไงบางกล่องตีได้บางกล่องตีไม่ได้ เฮ้ยยาสีเขียวยา บูเดมอน เปลี่ยนตัวไงอ่ะอ๋อนี่เปลี่ยนตัวนี่อี เจอแน่เนี่ยเทพสามตา เทพสามตา เทพสามตาเทพสามตา เล่นค่อนข้างยากนะสำหรับใครที่ไม่ชินกับมุมมองแบบนี้ ค่อนข้างยากนะ โอ้ผมก็ไม่ชินนะมุมมองเนี้ย เฮ้ยนี่เจอตัวประกอบหัวส้ม เจอตัวประกอบหัวส้มแน่โอ้โหไม่ชินไม่ชิน โอ้ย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 มุมมองมุมมอง เฮ้ย นี่ผ่าเลย ก็ค่อนข้างจะเล่นยากนะสำหรับใครที่ไม่ชินกับมุมมองอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างผมนะผมไม่ชิน ดูดิขนาด skill ยิง skill ไม่ตรงเลยผมอะ ไม่ไหวเลยมุมมองเงี้ย ไม่ไหวอะเจอเทพสามตาดีกว่า เทพสามตา เทพสามตาเทพสามตาโอ้ยโกง AOE มึงเจอเทพสามตาแน่ เทพสามตาเทพสามตา เทพสามตาเทพสามตาเทพสามตาโอ้ยเฮ้ยมุมมอง เนี่ยอารมณ์แบบเนี่ยอะไรนะ Resident Evil อะ ที่มันเป็นมุมมองแบบ มุมมองกล้องวงจรปิดอะ แล้วมันก็ชอบมีบั๊กกล้องวงจรปิด ใช่เลยเนี่ยใช่เลย เทพสามตา โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เทพสามตา ตีแล้วล้มนะตีไม่ได้ซ้ำไม่ได้คนล้มห้ามซ้ำไม่หนุกเลย เฮ้ยเทพสามตา เทพสามตาว่ายิงว่าว เล่นค่อนข้างยากนะใช้ WASD แล้วก็ใช้เมาส์ในการควบคุมทิศทางอะ ยากยากมากๆเลย ไม่ถนัดสุดๆไปเลย เฮ้ยนี่เคลียร์ area เคลียร์ไปแล้ว4 4 และ 5เป็นเดียวผ่านด่านฮะผ่านด่าน ควบคุมตัวละครผ่านด่านแล้วก็เปลี่ยน ตัวเอาด้วย QE กล่องก็พังได้อะมียาไหม อ๋อเวลาของไหนพังได้มันจะมีสีเหลืองขึ้น ไม่ได้พังซีซัวฮะแล้วแบบนี้ก็ไปว่าซ่อนของไม่ได้เลย ไม่ค่อยว้าวเลยอย่างเงี้ย โอ้ยเทพสามตาโอ้ยยิงเป้า ตัวประกอบหัวส้ม ดูว่าโอ้ยเท่เท่เท่อยู่เท่อยู่แต่เท่มันต้องเทพสามตาเทพสามตา เทพสามตา เทพสามตา เฮ้ยบูเดมอน36เฮ้ยดากอนทวินเอาเฮ้ยสกิลแล้วใกล้อยู่เลย เทพสามตา เฮ้ยบอสไฟ บอสวีด้า วีด้าเอ้จีคุณนะเนี่ยมันไอ้นั่นนี่นะ เฮ้ยเรารัดได้เลยเหรอเอารัดไม่ได้โถ่เอ้ย ไอ้เราก็นึกว่าจะรัดโกงได้เอ้ยโกงไม่ได้ไม่โกงไม่โกงไม่โกง เทพสามตา เอายิงได้ไหมยิงอย่างระยะเนี้ยยิงได้ไหม เฮ้ยเทพสามตา ไอ้ยิงได้สบายแล้วอย่างเงี้ย นี่ ใครมีตัวระยะไกลก็ เนี่ยสูตรฟาร์ม ยิงระยะไกลเอาเลย มันตายช้าแต่มันตายชัวร์ โอ้สบายอะอย่างเงี้ย นี่ถ้ามีเล่นกับเพื่อนเทพสามตาคนละตัว ยิงกันอย่างเงี้ย อ๋อมานาหมดมันใช้มานาด้วยโอ้เทพสามตาใช้มานา20เลย เทพสามตา โอ้ยมันเห็นระยะมันเห็นเท่าไกลเอาเรื่องอยู่แล้วไงอะเทพสามตา โอ้ย โอเคโอเคโอเคเราอยู่ข้างนอกกันแหละเรายิงข้างนอกแหละเทพสามตาโชว์เท่ โอ้ยมีกด return มี restart มี next ด้วยเอ้ยอย่างเงี้ยดีระบบนะชอบ นะ มาด่านที่สอง ด่านนี้แล้วพอแล้ว จริงๆ แล้ว ไม่ไหวแล้วเล่นมุมมองนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว <laughs> เมา control ยากมาก อันนั้นนั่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 น อันนั้นนั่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 น วิตัวประกอบหมดส้ม เอ๊ะสัญลักษณ์บนหัวน่ะอะไรน่ะเป็นน้ำแข็ง โอ้ยมันเคลือบฮาคีมันเคลือบฮาคีนี่มันเคลือบฮาคีมันเคลือบฮาคี โอ้ยโอ้ยโอ้ย พวกมีฮาคีพวกมีฮาคีอย่างนี้ต้องเจอ เอาเฮ้ยใช้ยากจังเลย เคลือบฮาคีต้องเจอนี่ เทพสามตา โอ้ยโดน combat โดน combat อ๋อเวลาเราเปลี่ยนตัว mana ก็จะเปลี่ยนด้วยเลือดก็จะเปลี่ยนด้วยใช่ไหม ใช่ ยาเหลืองนี่ทำอะไรได้อะ เก็บแล้วได้อะไรอะ มือได้เลย ยาปลอม เทพสามตา ไว้สูตรฟาร์มเลยสำหรับคนที่ผ่านด่านไม่ไหวอ่ะมีตัวระยะไกลนะเนี่ยสแปมอย่างเงี้ยเทพสามตา <laughs> อย่างเงี้ยได้ทั้งวันอย่างเงี้ย เทพสามตา ไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว เทพสามตาเอาว้าว เอ้ยเป็นบีดแท้ๆแต่เสียงแดด คุ้นๆนะครับเนี่ยเสียงแดดเนี่ย หรือเสียงแดดทุกเสียงก็เหมือนกันอยู่เลยวะ เสียงแดดนี่เหมือนนี่เลยอะไรนะวิชาของ วิชาเคลื่อนย้ายพริบตามันพีชชื่อเลยนะโซ โซใช่โซ ไม่เหมือนเลยเหมือนเป๊ะเลย คือเสียงแดดมันเหมือนกันอยู่แล้วทุกเรื่องมันเหมือนกันไหม อุ้ยเล็งตัวระยะไกลก่อน รำคาญ โอ้ยเวลา skill เราอมตะได้ด้วยนะบาง skill อะอย่างเงี้ยอมตะเห็นไหม เฮ้ยผ่าหัว วิ่งมาน้ำหมด เทพสามตา เลือดหอมหอม มีกล่องก็ทุบๆไว้ใครเลือดน้อยคามานาน้อย เอ้ามันไปเก็บไปเทพสามตาไม่เป็นไรเทพสามตาแบกไหวอยู่แล้วยิงระยะนี้เลยเทพสามตา ได้เลือดตัวไหนเลือดน้อยเนี่ย ไม่มีตัวไหนเลือดน้อยเลยดับเลือดมันทำไม เฮ้ย นี่ไง เป็น skill ทรีบีมเทพสามตา สัญลักษณ์อ๋อสัญลักษณ์นี่คือตีระยะใกล้เหรออันนี้คือระยะไกล อันนะ เทพสามตา เทพสามตา อันนะบอสไฟ บอสชี่โคจิ เอ้ชื่อคุณนะ โอ้ยเดินไกลยังเลย แดดนานกว่านี้ไม่ได้เออ ไม่ก็มีบินก็ได้อะ ไกลยังเลย โอ้โหแล้วมุมมองแบบนี้นะไม่เห็นบอสเดี๋ยวถ้าเกิดว่าบอสมัน ในแผนที่เห็นอยู่แหละ เฮ้ยบอสโคจิโอ้ยนี่มันของตัวตลกบางกี้ จำได้ลูกน้อง โอ้ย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  โอ้ถ้าบอสมีสัตว์เลี้ยงก็ยังเป็นมอนสองตัว แล้วไง ครับผม Anime Switch นี้ ถ้าใครที่อยากเล่นก็เชิญเล่นได้เลยแต่มันมองแบบ Bird Eye มุมมองแบบสูง ก็ถ้าใครคิดว่าสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ